ครับพี่น้องครับ มื้อนี้บ่าวภูไทบ้านแวงครับ มา เลาะสมุนไพรครับมาเบิ่งสมุนไพรครับ พี่น้องอาจจะมีเคยเห็น คือใหญ่ๆพี่น้องเป็นคือเลยครับนี่ เป็นคือใหญ่เลยเบิ่งเด้เป็นกีบ เป็นกีบ นะ กีบยาวๆพี่น้องหึนพุ่น นำ หึนต้นไม้ครับพี่น้อง เป็นคือเป็นเถาวัลย์นี่แหละครับ เบิ่งแล้ว หึนไปตามต้นไม้เลยครับพี่น้อง นะแต่คือแต่หงาเอาไป อันนี้โบราณเพิ่นว่านะครับ อ้อย30พี่น้อง อ้อย30คำว่าอ้อยคือเราหวาน หวานเลยอยู่ด้วยครับ แก้ไอเพิ่นว่าพี่น้องแก้ไอ ทั้งแก้ทั้งปื้อนะครับ เป็นยาแก้ไอเด้ครับอ้อย30นี่เป็นแก่นบ่พี่น้อง มันเลยคือยาวๆเด้ เป็นคือเดียวนะครับอยู่นี่นะหน้าพอออกใส่นี่ครับพี่น้อง นี่ผมก็ ตั้งแต่เห็นมาก็เห็นคือนี้แล้วใหญ่พี่ลึกมันเลย คือบักใหญ่เลยพี่น้องเลย โอ้มานี่ก็ ว่ารอบนี้ยันเป็นเม็ดไปอยู่พี่น้อง นำคือมันครับ นี่ก็คือมันครับหลอด เตอคือมันนี่ครับพี่น้อง คือมันล่ามไปครับ เจ้าของว่าระวังตะปูเด้อเย็บตะปู ถิงหางเพิ่นนี่ครับนี่ เนาะล่ามมันไปต้นไม้พุ่นครับพี่น้อง ลามไปเทิงพุ่นหลายครับคือมันหลายเลยพี่น้องเอ้ย บ่แม่นอีปูมันแล้วครับอยู่นี่ ไปเบิ่งเบอร์มันครับอันนี้ ผู้ไทยเว้าเบอร์ได้พี่น้อง เว้าเบอร์อย่างเดียวเบอร์ไม้ครับเบอร์คือ อ้อย30ครับ เลี้ยวขึ้นไปพูดเทิงๆครับ พูดไกลอยู่สูงเลยครับพี่น้องเอ้ย เบอร์มันน้อยๆครับมันน้อยๆคือเดินเบอร์ผักค้าผักหนามเอานี้แหละครับ คือ ผักเน่านี่ละ คือเบอร์ผักเน่าหรือเบอร์ส้มปล่อยครับพี่น้อง น้อยๆครับ แต่มีได้หนามเลยพี่น้องเอ้ย ซูมก็ซูมไม่ได้มันอยู่สูงกว่าครับพี่น้อง น้อยๆ คือเบิร์น ชมปอยผมว่า ขายเดียวนะครับเบอร์น้อยครับมีได้นามเด้อพี่น้องเด้อ นะคือมันจะเบอร์มันจะมุ่งอยู่ทางเทิงหมดแล้วครับ มุ่งอยู่ต้นไม้ทางเทิงหมด มันหลายปี นี่โบราณมัน จงไว้ได้ดีอยู่เด้ครับผมว่าที่จริง แต่เก่าผู้มีจักตัดทิมนะครับ แต่บังเอิญอยู่เด้อ หน้าหมอนยาซ้ำครับ หมอสมุนไพร คือพอออกใส่นะครับพอออกใส่ นายพงศวัสดิ์ มหาวงศ์ครับพี่น้อง โอ้ พี่น้องขึ้นเป็นเมมยังจิ ต่างนี่ นี่ลอดไปลอดมาอยู่มันหางนะ นี่ครับ อ้อยสามสวน ครับโซนนี้มันตัดแล้วนี่ตัดแล้วในโซนนี้ครับ ตัดเอาไว้ต้มแล้วครับ สมุนไพรไทยครับพี่น้อง อ้อยสามศูนย์ ถือเจอก็ไลค์ก็แชร์ให้ได้เด้อพี่น้อง หาคลิปดีๆมาให้พี่น้องเบิ่งครับ คลิปดีมีประโยชน์ ไปอยู่ ป่าอยู่ดงกะ อยู่หัวไห้ไปหน้ากะเบิ่ง สังเกตเบิ่งนะครับ ลักษณะนี้ละคือมันลักษณะนี้ละ แต่เบอร์มันก็ น้อยๆคือเบอร์ ผักเน่านี่นะครับ ภาษาพูไทยว่าผักเน่า หรือชะอมหรือผักคะ หรือคล้ายๆเบอร์ส้มป้อยอยู่นะแต่ว่ามีได้หนามนะพี่น้อง มันน้อยลักษณะแล้วละแต่เบิ่งแล้วก็อยู่สูงครับ ควรอนุรักษ์ไว้ครับน้อง หลายปีแล้วยังได้ซ้ำนี่ ครับคลิปนี้ยังแค่นี้ครับพี่น้อง